แนวทางลาวพัฒนาของบักมี่น้อย เด่นสองสี่สามครับสองตัวสองสี่สองสามสี่สามแล้วก็เล่นเลยเปิ้ลสองสองสี่สี่สามสามครับสามตัวคนสองสี่สามและสองสองสามครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อลาวพัฒนาประจำมื้อนี้สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พายาจากขวุธองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสู่ใบให้ยืนมันหลายพันปีมีสำ